ว้าว New Accord Minor Change มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ขุมพลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ที่มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing เป็นระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัยที่สุดในพศนี้ มาพร้อมกับระบบไฟหน้า ไฟเลี้ยว และไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เครื่องเสียงสัมผัส แปด นิ้ว มาพร้อมเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ แอร์หลังและช่องชาร์จ ไฟท้าย แอล อี ดี สปอร์ต หรูหราโฉบเฉี่ยว และไฟเบรกเห็นได้ชัดเจนในระยะไกล คอนโซลหน้า คอนโซลกลาง เรียบหรูดูแพง พวงมาลัยหุ้มหนังแบบสปอร์ต Accord Minor Change ทุกรุ่นมี Wireless Charger ค่ะ รองรับบลูทูธและสามารถกดรับสายได้ที่พวงมาลัยจ้า รองรับ Apple CarPlay และ Navigator สามารถสั่งงานด้วยเสียงระบบ Siri บนพวงมาลัย ขับขี่แบบประหยัดน้ำมันด้วยระบบ Econ Mode หรือจะเลือกขับขี่เร้าใจด้วยโหมดสปอร์ตเพียงปลายนิ้วสัมผัสจ้า Accord Minor Change ทุกรุ่นมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาล เพิ่มความหรูหรา สปอร์ต พรีเมียม และ luxury มาก ๆ ค่ะ เชิญสัมผัสรถจริงได้ที่บริษัทพระนครฮอนด้าสาขาบางซื่อนะคะ
Boys あっという間吹き飛ば。